3, 2, 1.
ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม THE LAW นะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ mod Red Dead Redemption 2 กันอีกแล้วนะครับ และนี่ก็จะเป็น mod บ้านอาเธอร์นะครับ ก็จะเป็น mod อันที่ 2 นะครับ ที่ผมหามา Arthur's Safe House นะครับ ก็จะบอกในแผนที่จะอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งมันก็บอกว่า บอกประมาณว่าจะมีชายคนหนึ่งที่เป็นเจ้าของบ้านก็ให้เราฆ่ามันนะครับ แล้วก็ยึดบ้านมันไป แต่ mod นี่ก็จะช่วย เสริมเฟอร์นิเจอร์ต่างๆให้นะครับ มีที่ตากผ้ามีสวนต่างๆมากมายนะครับ เฟอร์นิเจอร์ในบ้าน แล้วก็จะมีตัวละครแมรี่เบธ อยู่ในบ้านด้วยนะครับ อันนี้ก็คือสวนนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็โหลดมานะครับ ผมก็โหลดมาแล้วนะครับ วิธีการติดตั้งนะครับ ก็เข้าไปที่ไฟล์ที่เราโหลดมานะครับ ผมเข้าอะไรไว้เยอะแยะวะเนี่ย ไฟล์เดียวพอนะครับ แล้วก็ลากมาใส่ใน Rampage ไฟล์นะครับ Spooner แล้วก็ลากมาใส่ได้เลยนะครับ ไปเท่านี้ก็จะเป็นการลงเสร็จแล้วนะครับ เราก็ไปที่ ในตัวเกมกันได้เลยนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กันในเกมกันแล้วนะครับ อันดับแรกให้ท่านผู้ชมกด Rampage ขึ้นมานะครับ แล้วก็ไปที่ สร้างสิ่งของนะครับ มาที่ Object แล้วก็โหลดบันทึกนะครับ แล้วก็เลือกอันที่ 2 นะครับ Lakota Light Relief 6 นะครับ กด Enter ไปมันก็จะสร้าง map ขึ้นมานะครับ สร้าง Object สิ ไม่ใช่สร้าง map ก็จะเพิ่ม Object ขึ้นมาที่มีคนทำ mod มันทำเอาไว้นะครับ ก็รอสักครู่ ไม่นานเท่าไหร่ 2-3 นาทีนี่แหละครับ โดยประมาณ ก็รอไปนะครับ เดี๋ยวผมก็จะตัดไปก่อนเลยนะครับ ตอนนี้ก็โหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็ใช้เวลาโหลดนานมากประมาณ 2 นาทีครึ่งถึง 3 นาทีนะครับ สถานที่ location ก็อยู่ตรงนี้นะครับ ตรงที่ผม mark ไว้เลยนะครับ ใกล้ๆกับ Strawberry Leak Station จะเป็นเหมือนที่เยื้องๆออกมานะครับ ก็จะอยู่ข้างหน้าผมนะครับ ในตัว mod เขาจะบอกว่ามันจะมี NPC ที่เป็นเจ้าของบ้านอยู่นะครับ ก็ให้เราฆ่ามันซะ ก็จะมีหมาอยู่ 3 ตัวนะครับ ในเกมจริงๆอาจจะมีตัวเดียวนะครับ ส่วน mod ก็เพิ่มมาแค่ 2 ตัว แล้วก็ไปผูกมิตรกับมันสักหน่อย ลูบหัวลูบหัว โอ้มีเจ้าของบ้านมาวะ ถือปืนมาด้วย มันก็ต้องฆ่ามันนะครับ เจ้าของบ้านดวลปืนกันหน่อยเฮ้ยแม่งชี้หน้าปืนชี้หน้าไม่ได้ไม่ได้ บ้านนี้กูยึดตายซะ หมาก็เห่า นี่ฆ่าทิ้งแม่ง จะเห่าอะไรนักหนาวะ เฮ้ยหมาแม่งกระโดดกัดวะ ปกป้องเจ้านาย เฮ้ยซื่อสัตย์ว่ะ เจอส้นตีนก็สลบแล้วนะครับ เราก็จะเข้าไปสำรวจนะครับ ม็อด ที่เขาลงก็จะเพิ่ม สวนอันนี้มานะครับก็สวยงามนะครับมีฟาร์มวัว ในเกมปกติ ก็เข้าไปในบ้าน ก็จะมี NPC แมรี่ลิงตันนะครับ เอาคุณจะวิ่งหนีทำไมครับคุณเป็นเมียผมไม่ใช่เหรอ <laughs> วิ่งหนีไปโน่นแล้ว ตับกับเอาเชือกมัดเชือกมัด <coughs> ไม่ทันวะปล่อยมันไปเถอะ ปล่อยเธอไป ก็มาดูที่ฟาร์มนะครับ ในคอก มีวัวมีหมู ก็มีอยู่2อย่างนะครับในคอกวัวคอกหมูนี่ ก็รูดศพหน่อยสิ มา ก็เข้าไปสำรวจในบ้านกันต่อนะครับก็จะมีการ เพิ่ม อ็อบเจกต์ต่างๆมานิดหน่อยนะครับ ไม่ได้โหลดนานขนาดนี้มันต้องเพิ่มมาเยอะอยู่แล้ว เมื่อกี้เป็นเตียงเราเป็นห้องเรานะครับอันนี้น่าจะเป็นเตียงของ แมรี่ลิงตันนะครับ ก็มีเฟอร์นิเจอร์ สวยงามมากมายนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเสกแมรี่ลิงตันออกมาใหม่นะครับ ซึ่งคนเก่ามันวิ่งหนีไปแล้ว ก็กดตามนี้เลยนะครับ <coughs> อันนี้ไม่น่าใช่ก็มาที่ ตั้งค่า เอาติ๊กตรงนี้ออกนะครับ แล้วก็ให้กลายเป็น บอดี้การ์ดของเรา สื่อสารและโต้ตอบกับเราได้ แค่ประมาณนี้ก็ไปที่ค้นหานะครับ แล้วก็ search เข้าว่าแมรี่เฉยๆมันก็จะขึ้นมาเยอะแยะมากมายก็เลือกแมรี่ลิงตันนะครับ แมรี่ก็จะหกล้ม <laughs> เป็นไง ปวดท้องหรือเปล่าไม่ ก็คุยได้นะครับ ส่วนบทพูดอาจจะไม่มีอะไรมากมายก็ดูเป็นธรรมดานะครับ ไม่ได้สำคัญ แต่มีดีกว่าไม่มีนะครับ มาเลยบอดี้การ์ดของฉัน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับม็อดบ้านอาเธอร์หลังที่ 2 นะครับ นี่ก็จะเป็นม็อดที่ 2 ที่ผม ได้ทำนะครับ ก็ประมาณนี้ก็ไปโหลดกันได้ ก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ ขอบคุณที่รับชมครับ บ๊ายบาย